ประเด็นเรื่องการทำผ่าตัดตกแต่งถุงใต้ตานะครับ ว่าลงแผลเนี่ยตรงส่วนไหนนะครับ แล้วก็วิธีเข้าไปเอาไขมันออกยังไง พร้อมกับเย็บให้ตึงยังไงนะครับ เราไปดูที่รูปกันนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นรูปในขั้นตอนการกรีดแผลนะครับในการทำผ่าตัดถุงใต้ตานะครับ หลังจากที่เฉียชาแล้วนะครับ แผลเนี่ยจะอยู่ชิดขอบตาล่างนะครับ แผลตรงนี้จะเป็นส่วนที่อยู่ชิดขอบตาล่าง นะครับ ตรงนี้เนี่ยเพื่ออะไรนะครับ เพื่อไอ้ตรงส่วนนี้เนี่ย เขาจะเรียกว่าเป็น natural line นะครับ หรือว่าจะมีลายตามธรรมชาตินะครับ ในการทำผ่าตัดทางศัลยกรรมตกแต่งในหลาย ๆ กรณีทุกกรณีแล้วกันนะครับ การทำผ่าตัดเนี่ยจะพยายามซ่อนแผล อย่างเช่น ซ่อนตรงเหนือคิ้ว ซ่อนตรงใต้คิ้ว ซ่อนตรงชั้นตานะครับ หรือว่าซ่อนให้ชิดติดกับขอบแผลนะครับ เพราะว่าหลังจากที่หายแล้วเนี่ยรอยมันก็จะค่อยๆจางลงจนแทบจะมองไม่เห็นละนะครับ หลังจากที่ลงแผลแล้วนะครับ เรามาดูด้านขวามือนะฮะ ด้านใต้ของผิวหนังเราเนี่ยก็จะเป็นชั้นกล้ามเนื้อนะครับ อันนี้จะเป็นชั้น อันนี้คือส่วนของชั้นกล้ามเนื้อ นะครับ อันนี้คือส่วนของชั้นกล้ามเนื้อเนาะ นะครับ เพราะว่าชั้นกล้ามเนื้อเนี่ย อันนี้คือส่วนของกล้ามเนื้อนะครับ กล้ามเนื้อเนี่ยจะอยู่ชิด ใต้ผิวหนังเรานะครับ อย่างเช่นเวลาที่เรายิ้มแล้วเรามีรอยย่น ก็จะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อมันทำงาน นะครับ มันหดตัวทำให้เกิดเป็นรอยย่นขึ้นมา การฉีดโบท็อกซ์ก็เข้าไปฉีดกล้ามเนื้อมัดนี้ นะครับ ส่วนในขั้นตอนการทำผ่าตัดเนี่ย หลังจากที่เราเข้าไปใน ใต้ของกล้ามเนื้อมัดเนี่ยนะครับนะ เราเข้าไปเพื่ออะไรครับ เพื่อจะเอาไขมันในส่วน ที่มันเป็นถุงไขมัน ส่วนถุงไขมันตรงส่วนนี้ออก นะครับ และนะครับ หลังจากที่ ในการทำผ่าตัดถุงไขมันเนี่ย ในบางเคส ที่มีร่องน้ำตานะครับ ร่องน้ำตาคือส่วนที่อยู่ตรงนี้ นะครับ ร่องน้ำตาคือส่วนที่อยู่ ตรงส่วนนี้นะฮะ ในส่วนที่อยู่ใต้ ตรงส่วนนี้นะครับ ซึ่งถ้าหากว่ามีร่องน้ำตาเนี่ย เราก็จะเอาไขมันในส่วนนี้นะครับ เข้าไปสอด ตรงร่องน้ำตานะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะฮะ เมื่อเราทำเอาตัวของถุงไขมันออกละนะครับ แล้วก็ร่องน้ำตาเราก็เข้าไปแก้ไขละนะครับ พร้อมกับตัดกล้ามเนื้อที่ทำให้เกิดรอยย่นใต้ตา คือส่วนนี้ อันนี้คือรอยย่นที่ทำให้เกิดรอยย่นใต้ตานะครับ นะ แล้วก็เอากล้ามเนื้อมัดเนี่ยนะครับ มัดที่เราเย็บตรงนี้นะครับ เข้าไปยึดตึง นะครับ เพื่อให้มันไม่หย่อนนะครับ นะหลังจากที่เข้าไปยึดตึงแล้วเนี่ย จะมีผิวหนังบางส่วนที่มันห้อยลงไปนะครับ ที่มันเป็นส่วนเกิน คล้ายๆดึงหน้า ก็จะมีหนังตาส่วนเกินเนี่ย เราก็ตัดออก แล้วก็เข้าไปยึดมันนะครับ อันนี้คือรายละเอียดคร่าวๆในเรื่องของการทำผ่าตัดถุงใต้ตาครับ